ใหม่หนึ่งคันยิ้มกันทางบ้านเลยรถสปอร์ตครับเนี่ยเข้าทางโก้เลยครับนิสสัน Skyline R33 คันนี้เป็น GTS แปลงเป็น GTR ครับ แปลงร่างให้เรียบร้อยแล้วนะท่านเสียตังค์ก็เป็น GTR ได้เลยแปลงร่างยังไงบ้างเอาข้อแรกก่อนจะไปดู detail ลึกๆโป่งแท้นี่เคาะก็รู้แล้ว ไม่ใช่โป่งไฟเบอร์นะครับฝากระโปรง GTR แก้ม GTR กันชน GTR โป่งหลังมีโป่ง แบบ GTR ก็ตัดล้อขึ้นมาค่าทำอย่างเดียวไม่รวมค่าทำสีก็เป็นแสนแล้วครับ นี่เป็น R ให้เรียบร้อยดูข้างนอกเป็น GTR แน่นอนรถคันนี้เป็นจดประกอบท่านผู้ชมสนใจกันแล้วสิเป็นรถจดประกอบนะครับแล้วก็จดประกอบแบบติดน้ำมันเชื้อเพลิงแบบแก๊สพลังงานทดแทนแก๊สนะครับโอนได้ทุกที่ทั่วประเทศ กูเริ่มพูดเหมือนพี่บังที่ขายปลาโอนทุกที่ทั่วประเทศโอนทุกที่ทั่วประเทศ บางคนจะงงว่าเฮ้ยรถจดประกอบโอนยากมัน มีแก๊สอยู่ไหมแล้วจดแก๊สเอาแก๊สออกมัน นี่ผมเปิดเครื่องให้ท่านผู้ชมดู ตากล้องไปถ่ายนู้น มอต้มอยู่เลย ทุกอย่างระบบแก๊สอยู่นะครับเติมแก๊สเข้าไปสับสวิตช์ใช้แก๊สได้เครื่องยนต์เป็น RB 25เปลี่ยนฝาเป็น RB 26นะครับทำให้มันดู น่าเกรงขามากขึ้นเวลาถ้าเปิดฝากระโปรงเหมาะสมกับการเป็น Skyline GTR เป็นเทอร์โบเดียว IHI นะครับท่อไอดีเป็น Grady โช้คน่าจะเป็นคุสโกนี่สวยงามหม้อน้ำขยายใหญ่แล้วนะครับอินเตอร์คูลเลอร์ RB 26ประจำการให้ท่านได้ซิ่งกันนี่ฝากระโปรงนี่ของแท้มันจะเบาอย่างนี้ครับ นี่ ถ้าเป็นฝามันจะหนักแล้วก็ที่สำคัญคิ้วนี้ก็มีมาให้ด้วย แพงนะจ๊ะสายนิสโมเขารู้กันอยู่คิ้วนี้แพงนะ รถคันนี้รถจริงๆดั้งเดิมเป็นมันอยู่ที่ญี่ปุ่นมันมาปีประมาณ 9697 แล้วถูกนำเข้ามาจดทะเบียนในประเทศไทยแบบจดประกอบปี 2011 ดูเส้นสายสวยงามสีสันทำมาให้แล้วนะครับ ขอบยางการเล่นรถเก่านี่ต้องดูขอบยางนะขอบยางยังสวยอยู่เลย นี่ขอบยางยังสวยอยู่เลย สวยกิ๊บเลยนะครับขอบยาง สวยผมดูให้ท่านผู้ชมท้ายรอบคันสำหรับคนที่อยากได้นะครับขอบยาง ยังโอเค ยังโอเคไม่มีกระเดิด นี่ตะกล้องมานี่ ธรรมดากระจกหลังจะมีปัญหาตรงนี้มันจะชอบกระเดิดออกมาเวลามันเก่ามันจะกระเดิดออกมาอย่างนี้คันนี้ยังสวยอยู่ ยางรีดน้ำก็มีบุบบ้างนะครับ ตามอายุของมันฟังเสียงเปิดประตูใหม่ที นะ ข้างในสวยงามนะครับด้านนอกเป็นแบบนี้หางหลังเป็น GTR คาร์บอนเป็นแบบนี้ นี่ท่านผู้ชมดูงงอาจจะเฮ้ย เก็บงานได้ไหมที่นี่บอกผมมาแล้วครับถ้าซื้อ เดี๋ยวเก็บงานให้เรียบร้อย นะครับให้สวยงามแล้วก็ไฟหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นเหลืองอยู่ด้านหน้า อันนี้ผมไม่ชอบบอกตรงๆถ้าผมจะมาซื้อคันนี้ไฟหน้าเหลืองอันนี้ก็ไม่ชอบทางเต็นท์พูดกับผมมาเลยครับแล้วก็บอกท่านที่สนใจคันนี้บอกว่าถ้าจบกันได้ เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวจัดการให้ใหม่กริปเรื่องสีตรงนี้เรื่องกระจังสีตรงนี้ เดี๋ยวทำให้เป็นสี แบบโทนเดียวกันทั้งคันคือเรียกว่าเก็บงานรายละเอียดให้ทั้งคัน ท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงถ้าท่านเสียตังค์ซื้อไปนะครับด้านนอกมากับล้อ W Work S1 นะครับเบรกหน้าเป็น Brembo เบรกหน้าเป็น Brembo จานรูนะครับด้านหลังเป็น S1 Brembo เหมือนกัน นะครับท่อไอเสียตามสมัยนิยมท่อเดี่ยว Hyper เฉียง คลิปลุกเป็น GTR ซื้อไปจบเลยแต่ถ้าเอาให้เหมือนหน่อยก็ไปเปลี่ยนล้อที่มันขนาดไซส์เท่ากัน มันก็จะเป็น GTR ทันทีนะครับคันนี้มากับกันชน GTR แต่เป็นลิ้นเล็กยังไม่ซิ่งยังไม่ซิ่งเป็นลิ้นเล็กตัวแรกก็อย่างนี้แหละลิ้นเล็กไม่มีรูจมูกตรงนี้เอาไปเพิ่มเติมก็สวยเลยนะ ไปดูภายในกันอย่างที่บอกครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ RB 25 เปลี่ยนฝาเป็น RB 26 นะครับตัวรถพื้นฐานย้ำอีกทีนะตัวรถพื้นฐานเป็น GTS นะครับรหัส ECR 33 แน่นอนมันภายในอาจจะยังไม่เป็น GTR เนาะนะครับ เกียร์ออโต้อันนี้อาจจะขัดใจวัยรุ่นหน่อยเป็นเกียร์ออโต้ ผมปิดให้นี้ เกียร์ออโต้ เป็นเกียร์ออโต้นะครับหน้าจอแผงตรงกลางก็ยังไม่ใช่ GTR ยังเป็น GTS อยู่นะครับ แก้ไขไม่ยากแก้ไขไม่ยากแผงประตูยังเป็น GTS อยู่เป็นลูกฟูกกำมะหยี่นะครับมีเบาะคู่หน้าที่เป็น GTR เบาะคู่หน้าที่เป็น GTR นะครับมี ZD ด้วยหน้าปัดเป็น GTS อยู่เหมือนเดิมมีวัดบูธเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเจ้าของเต็นท์นะครับตั้งราคาไว้ที่ 1,580,000 ถ้าอยากเป็น GTR เดี๋ยวแถมชุดนี้ให้ เป็นคลิปลุก GTR ไปเลยนะครับมีเกวัด3สหายนะครับแล้วก็ถ้าเกิดวัยรุ่นที่อยากได้ไปบอกเกียร์ออโต้นี่มันแบบแหมตุ๊ดติ๋วเหลือเกิน เราทำให้เป็นเกียร์เรามีเกียร์ธรรมดาแถมให้ด้วยท่านเอาไปทำเอง เกียร์ธรรมดาแถมให้ไปเป็นของเกียร์ RB 25 นะครับลองสตาร์ทกันดูเสียงเป็นไง ร้อนต้องเปิดแอร์ วัดกันตรงนี้แหละโอ้โห แอร์เย็นเจี๊ยบ แอร์เย็นเจี๊ยบคุณไม่ให้แอร์จังบ้าบอก โอ้ยแอร์เย็น สวยงามด้านในนะครับก็ตามสภาพรถอายุเยอะแล้วนะครับมาขึ้นมาตะกล้องเช่นเดิม ก็มาดูแทนท่านผู้ชมครับเอาไปลองให้ท่านผู้ชมเลย 1,580,000 บาท Skyline R33 Look GTR คือจะบอกว่าอย่างนี้ ป้ายแดงเนี่ย3 ล้านกว่า4 ล้านนะครับในยุคป้ายแดงส่วน GTS ก็อยู่ประมาณ3 ล้านต้นๆ2 ล้านปลายๆนะครับตอนนั้นแล้วแต่ภาษีนำเข้า เอาตีว่ารถ ราคาแบบมานี้นะครับราคาป้ายแดงแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นรถระดับตำนาน legend เมื่อก่อนอาจจะใช่ขับ GTS อาจจะดู ไม่แพงแต่ปัจจุบันนี้ GTS เป็นที่ต้องการของตลาดเช่นเดียวกันนะครับเพราะทุกคนทวินหา GTR จนราคาจับต้องไม่ได้ตอนนี้ทุกคนก็อยากได้ที่เป็น GTS เพราะมันจับต้องได้นะครับก็เป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจ เลี้ยวยังโอเคอยู่นะครับแน่นอนเดี๋ยวผมลองเร่งดูเกียร์ automatic เกียร์ไม่เสีย นะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูมันไม่กระตุกเลยถามช่างภาพนี้นั่งนิ่งกึ๊บเลย ไม่มีกระตุกเลยนะครับพวงมาลัยโอเคแหลกเหลือกไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สิ่งที่ต้องเก็บแน่ๆท่านผู้ชมเอาไปอันนี้เรียงกันตามตรงพูดกันแบบชัดๆช่องแอร์ฝั่งนี้ เป็นปัญหาหลักของ GTR นะครับ ตากล้องเห็นไหม
เห็นครับ
เห็นไหมเอาเวลาลงมันจะไม่สัมพันธ์กันเห็นไหม
ครับผม
อันเนี้ยถ้าไหนต้องเอาไปเปลี่ยนซึ่งถามโก้นะครับว่าอะไรหายากไหมก็คุกคีอยู่กับ Skyline มาอะไรชิ้นนี้หาไม่ยากเวลาเขาขายเขาจะขายทั้งชิ้นนี้ครับ มาทั้งกรอบนี้มันแยกได้นี่กรอบนี้ก็ไม่แพง นะครับก็ไม่แพงแต่การหาชิ้นที่มันไม่แตกไม่หักเนี่ยโอเคเขาที่ดูมีชิ้นนี้ชิ้นเดียวที่มีปัญหานะครับ ที่เหลือโอเคอยู่ นะครับด้านในมีตังแถมให้ด้วยนะครับ ก็น่าจะต้องเก็บนะครับตังใครไม่รู้ น่าจะต้องเก็บกันก่อน นะครับด้านในโอเคขอบยางก็ตามสภาพตามอายุจะให้มันนี่ผมเก็บให้ท่านผู้ชมดูเลยนะเนี่ย บางทีมันจะให้มันใหม่กิ๊บเลยเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากถูกไหม มันก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีตำหนินู่นนี่นั่นกันบ้าง มันพุบเข้าไปข้างในอ่ะ จริงๆมันเอาออกได้นะ อ่ะนี่ เห็นไหมสวยละ ลองเก็บให้ท่านดูนะครับ ตรงนี้ยังสวยอยู่ไฟหลังคาโอ้สีฟ้าเชียวเปลี่ยนหลอดได้นะครับ1,580,000กับรถจดประกอบที่จดแบบแก๊ส แล้วก็ยังคงแก๊สอยู่นะครับเพราะว่าทางเต็นท์ท็อป 10 บอกมาว่า ทำอะไรต้องถูกต้องตาม กฎหมายของขนส่งทางบก เพราะว่าจดแก๊สเขาก็ต้องมีแก๊สคาไว้เพื่อความสบายใจและถูกต้องตามกฎหมายเขาที่ซื้อไปสบายใจได้เลยนะครับแล้วก็ยังใช้แก๊สได้อยู่แต่เพียงตอนนี้ไม่ได้เติมแก๊ส ยังตัดเป็นระบบของน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่นะครับเท่าที่ขับดูรถที่แปลงมา ไม่ได้ยุ่งกับช่วงล่างคันนี้ไม่ขับหลังนะครับไม่ได้ขับ4แน่นอน ระบบไฟ high cat ขึ้นคาอยู่ที่หน้าจอ อันนี้ไม่ต้องตกใจที่ระบบไฟ high cat ขึ้นที่หน้าจอนะครับเพราะว่า รถพวกนี้เวลาถึงอายุหนึ่งนะครับมันเป็นรถที่เลี้ยว4ล้อได้ผมจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้มันเป็นรถที่เลี้ยว4ล้อ ระบบหลังเนี่ยมันจะเป็นจุดบอบบางของรถรุ่นนี้ พอถึงอายุมัน rack หลังเนี่ยมันจะคลอน พอ rack หลังคลอนเวลาท่านวิ่งด้วยความเร็วทางตรงๆ รถมันจะติดตูดเลี้ยว ตูดมันจะเลี้ยวตึ๊ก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 อย่างนี้ วิธีแก้ของเขาก็คือล็อก rack ครับ ล็อก rack ไม่ให้มันใช้ระบบเลี้ยว4ล้อละ ไม่ได้มีผลต่อการขับขี่นะครับ ไม่ได้มีผลต่ออะไรทั้งสิ้น ทุกอย่างเหมือนเดิม การเลี้ยว จากแทนที่ว่าล้อหลังจะช่วยเลี้ยว ก็กลายเป็นว่าล้อหลังไม่ช่วยท่านเลี้ยวละนะครับ ก็อาจจะมีผลในการเลี้ยวในที่แคบนิดหน่อย ผมว่าท่านไม่เห็นผลหรอกนะครับ ถึงเห็นผลก็บางๆ รับกันได้ก็ล็อก rack ไม่ให้มันหมุนนะครับ เพราะฉะนั้นไฟ high crash มันก็เลยขึ้นนะครับ ไฟ high crash มันก็เลยขึ้น ไม่ใช่ไฟ engine อะไรนะครับ ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ต่อมาสำหรับท่านที่จะซื้อไปต่อยอดที่มันเป็น GTR แน่นอน 1,580,000 ท่านได้รถที่ใสสะอาดแบบนี้ ถูกต้องตามกระบวนกฎหมายกรมการขนส่งทางบกแบบนี้ แล้วอยากจะเป็น GTR เพิ่มตังค์อีกครับ ต้องเพิ่มสตางค์ไปแน่นอน รถที่เป็นรถแปลงสำหรับ GTS แปลงเป็น GTR ก็ใช้ก็ขายกันอยู่ราวๆ 2 ล้านต้นๆนะท่านก็เพิ่มงบประมาณโดยเฉลี่ยนะครับสำหรับ R33 ตอนนี้ ถ้าเปลี่ยนรวมเครื่องด้วยก็ได้อยู่ประมาณสัก 700,000 700,000 ท่านก็ได้ภายในที่เป็น GTR เบาะหลัง GTR เกียร์ GTR เครื่อง RB 26 นะครับ ได้อะไหล่รอบคันใหม่หมดเป็นของ GTR แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อได้ แต่ท่านต้องไปแจ้งที่กรมการขนส่งด้วย ว่ารถท่านเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ แล้วก็มันไม่มีการดัดแปลงตัวถังนะครับ รถคันนี้ข้อที่ดีของรถจุดประกอบคันนี้คือไม่มีการดัดแปลงตัวถัง ไม่มีการตัดต่อ ไม่มีการ half cut ไม่มีการตัดเสา แล้วคันนี้มาแบบเต็มคันนะครับในยุคที่จดประกอบได้เพราะฉะนั้นตัดปัญหาเรื่องกลัวย้ำอีกทีนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องรถจดประกอบ ขับไปโอนโอนได้ทุกขนส่ง ใครบอกท่านว่ารถแบบนี้ใช้แล้วโอ้โหโอนไม่ได้นู่นนี่นั่นเป็นไปไม่ได้นะครับ รถแบบนี้มีเล่มทะเบียนครบ มีทุกอย่างครบ ยังไงก็ขนส่งทั่วประเทศรับรองแน่นอนนะครับตรวจผ่านแน่ๆ ถ้าไม่ผ่านที่นี่เขา ไม่การันตี ไม่การันตี ไม่ warranty ซื้อรถมาแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเขาซื้อมาแล้วเขามั่นใจแล้วว่าคันนี้แน่ๆ แล้วคันนี้เคยเป็นรถของเจ้าของเต็นท์มาก่อน เพราะฉะนั้น ดูความเรียบร้อยดูความสวยงามก็ระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเอาไปเก็บงานอีกหน่อยสำหรับรถคันนี้นะครับ